สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้กับช่องเอื้องสบายทำกินจ้ะ กินหมูกระทะเนาะ แซ่บๆยามมื้อแลง บ่ต้องเอาเกียมจ้า มันกระเด็น แบบนี้ก็แซ่บอยู่แล้ว เกียมหลายมันบ่แซ่บบ่ค่อยมักเกรียม อืม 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 กินกิน อืม อืม จ้ะ อืม <laughs> อันนี้คือสันคอจ้ะ สันคอหมูจ้ะพี่น้อง ติดมันหน่อยนึง โอ้แซ่บ บ่ทันได้กินอยู่ บ่ทันได้กินกับแซ่บคือเก่าละจ้ะ อืม ย่างต่อๆกันเลย จะได้ไม่ต้องขาดตอน อืม อืม ควันแบบบ่เห็นหน้าเลย <laughs> ผักอันนี้แซ่บๆ แต่เขาเอิ้นว่าผักอิหยังบุ ผักกาดอิหยังบุ แต่ว่ากินดิบก็แซ่บ กินสุกก็แซ่บ อืม สามชั้นจ้า แซ่บเวอร์จ้า อืม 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 เอางี้นะ วุ้นเส้นนะ คือกินแบบนี้ก็อร่อยนะ ว่าไหมหรือว่าเราหิวอะ ของโปรดคือสามชั้นจ้า สามชั้นคือที่สุดจ้า วุ้นเส้นสุกแล้วนะ ผักสุกแล้วนะ อ๋อ สันคอยั่วๆ อืม อุ้ย โอ้โย โน โอ้ มีแต่น้ำมันอะ มันหมูจ้า มันหมู อร่อยอร่อย อืม อืม แบบว่า อืม อืม ละลายในปาก สามชั้นมันกระเด็นอะ กับผัก สดน้ำมันห่อนจ้ะ มา เอากุ้งลงไว้นะ กุ้งไม่ได้ตัดหนวด ปกตินี่ เขาจะตัดหนวดกัน กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ บ่ต้องอะไรมากมาย <laughs> มาจังได้เอาลงจังสันเลย <laughs> หนวดเนิร์ดบ่ต้องตัด สันคอจ้ะ อืม ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมอ่ะ ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมอ่ะ
เปล่า
เขาว่าคนกินแซ่บปากต้องเลอะ ถ้าปากบ่เลอะแสดงว่ากินบ่แซ่บ สันคอหมู ปากเลอะเนี่ยบ่ได้ว่ากินมูมามเด้ เขาเอิ้นว่าคนกินแซ่บ คือว่ากินคำใดก็อื้อคำนั้นกินคำใดก็อื้อคำนั้นน่ะคือว่ามันกินแซ่บเด้อพี่น้อง มันแซ่บจนบ่มีหยังสิเว้าแล้วก็เลยต้องบอกว่าอืมอืมอุทานออกมาเป็นคำว่าอืออุ๊ยน้ำมันถือขาแหมเอาละเด้อบัดนี้ถ้าแตกปรบปอบแป๊บอีกจักบาท ทนเอาอยากกินของแซ่บก็ต้องทนเนาะพี่น้องเฮ็ดได้ได้ใครจะมีน้ำใจแกะกุ้งให้สักตัวไหมนะกินกันอยู่แค่สองคนจะมีใครแกะกุ้งให้กินไหมนะ <laughs> อะไรแล้วอุ๊อุ๊ หน้าเขามีแต่รอยแล้วมั้ง พอแล้ว
โอ้ยกินได้พอ
ฮะ
กินได้พอกินได้ปะ กินได้ไปปะ
อันนี้เป็นเบคอนนะคะ พี่น้อง แนมเห็นบ่ ควันหลายโพด อันนี้คือเบคอน อันเห็นแดงๆเนี่ยมันสุกแล้วเด้จ้ะ เบคอนมันเป็นแบบนี้ล่ะ ทรงคือสิบ่สุก แต่มันก็สุกแล้วล่ะ <laughs> อืม แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ คำใหญ่ๆ อืม อืม เกินสิพรรณนา บ่ฮู้สิบอกจั่งใด อืม
กินเลย
ยัง ผักอันนี้ อืมพี่น้อง ผักอันนี้ กินดิบแซ่บๆกรอบหวาน เป็นพวงเลยจ้า กุ้งจ้า อืม แซ่บ เริ่มสิอิ่มแล้วจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ เดี๋ยวสิไปจัดการหมูสามชั้นต่อ เพราะว่ามันแตกโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะ ก็เลยสิปิดคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้า กับช่องเอื้องสบายทำกินจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ